นะครับบังกอวันนี้มาทำอะไรครับ
ของมึงเท่าไหร่วะ
ฮะ
วันนี้มาทำอะไรครับบังกอ
ปล้นปล้นเรือเขานะ
ฮะ สวัสดีครับนี่นี่ใครครับ
เราจะว่ายน้ำไปที่สีขาวๆนั่น
เออ
สีขาวเหี้ยสีฟ้า สีขาวเหี้ยสีฟ้า
เด็กแว้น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 ดูเด็กแว้น
สวัสดีครับรายงานสดจากเท่าหน้าฮะตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับอาวุธเสือกอะไร
อาจจะมา
เซฟจี
เออ
อาจจะมาปล้น
How's it going?
ทางทางทางนี้จะได้เห็นหน้า
เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ
ก็ใจแม่ง
เป็นฝรั่งเว้ย
เป็นคนชาติอะไร
พูดไทยได้นิดหน่อย
จริงเหรอ อืมไอสัตว์เตยแม่ง
พ่อมตาย
มึงพูดยากจังวะ
ตายปะ พูดไทยได้นิดหน่อย As I say
พ่อมึงตาย แปลว่าอะไรพ่อมึงตาย
I'm I'm ก็พ่อมึงตายไง
Is mean um
จากแกงครับจากแกงแกงอะไรครับ
พ่อกิงตาย
ก็กินยัง
พ่อกิงตาย
ใช่เหรอ ก็กินตาย
ตาย พ่อกิงตาย
ก็กินตาย
พ่อกิงตาย
ก็กินตาย
ทีนี้เราก็จบการรายงานสดเพียงเท่านี้ครับ นี่ใครครับลืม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 เดี๋ยวคนนี้คนสุดท้าย
คนคนคน
สเลด
สเลด
ผมชื่อสเลด
หัวหัวหัวเออ
ฉายาสเลด
ดูหัวดูหัวอ้าวอืมใจสเลดหล่อไหม
ทำไมถึงทำไมถึงฉายชื่อเสลดครับ
จากวชิราวุธ
ทำไมชื่อเสลดครับ
รุ่นแปดสิบหก
จะบอกทำไม
ทำไมชื่อ ทำไมฉายาชื่อเสลดครับ
ใครใครถามว่าใครถามครับ ววชิราวุธรุ่นแปดสิบเจ็ดครับ
กูบอกประโยคบอกเล่าไม่ใช่ประโยคคำ
อะไรนะฮะ
ผมวชิราวุธรุ่นแปดสิบเจ็ดครับ
อันนี้
ผมว่าใจวุฒิรุ่นสิบสองครับ
เอาดีๆมึงสตรี
ผมเสือกต่อยต่อย
วชิวชิรา
สตรีสตรีเฮ้ยสตรี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผม
วิทย์สตรีสตรีวิทย์หนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่สอง รุ่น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 หกสิบสอง
อันนี้มาจากไหนครับ
สารมิตรครับ
ภาษามิตรภาษา พี เอ็ม พี เอส เอ็ม รุ่น
บ้านรวยครับ ห้าสี่ครับ
ห้าสี่วุฒิมาจากบดินทร์รุ่นอะไรครับ
ประเด็นสองครับ
อะไรครับ
รุ่นอะไรจำไม่ได้แล้ว
รุ่นอะไรจำไม่ได้ครับ
ผมมาจากปทุมวันเหมือนกันครับ ผมผมเป็นเจฟฟี่ครับ ผมชื่อเจฟฟี่
อ๋อจากบี้อะครับ
อันนี้
รุ่นแปดรุ่น
ตายต่อไปผมชื่อเคนนี่นะครับ นะเวลส์เวลสองพันสิบสามนะ
อ๋อเวล เจฟฟี่ครับมาจากไหนครับเจฟฟี่
จากบ้าน
ปทุมวันรุ่น เออนั่นจอบครับเวลรุ่นรุ่นอะไรครับสองพันสิบสาม
เมื่อกี้มึงฟังเจฟฟี่
ไม่รู้เออผมซีดีสี่สิบห้าจิตรดา
ความรักความรัก
โย โย่ซับร็อก
ผู้คนเป็นล้านล้าน
นะครับจบกันถ่ายกับเสน่ห์ครับเสน่ห์จะพูดอะไรครับก่อนจบ
สวัสดีครับบ๊ายบาย